สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับอ้ายนัสคือเก่านะครับ กับบรรยากาศตอนแลงๆ นะครับ ตรงไฮ่ตรงนาคือเก่าแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศตอนแลงๆ หน้าแล้งนะครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เขียนจดหมายน้อยไว้ใต้คลิปคือเก่าแล้วครับ เดี๋ยวผมกลับไปเยี่ยมกลับไปยามสุขุสุขคนนะครับ อาจสิช้าแหน่เร็วแหน่นะครับผม กะบ่เป็นหยังครับ ไปแน่นอนครับผม นะครับ บรรยากาศตอนแลงนะครับ หน้าแล้ง แต่ว่ามื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ปกติมันจะเว้นมันสีซื่อนี่เห็นบ่ มันแดงๆ นะครับ อันนี้มันเป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝน คือฝนสิตก ลมแฮงๆ ครับพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ตกดอก ลมพัดหนีหมดเลย เห็นบ่ เป็นแดงๆ นะครับทางนี้นะฮะ ลมเย็นดี มีมื้อนี้ครับ เย็นฮ้อนซุมื้อ ฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้อง บ้านเฮาก็ได้ โอ้ย ตาเรากำลังเอาไก่เข้าคอก เข้ารก เข้าซุมนะครับ ลูกน้องนำ ลูกน้องตาบอดข้างหนึ่งครับ ถืกกัด <laughs> นะครับ เสียงฟ้าฮ้องบึ้มๆ ครับ ตะเว็นเวียนหมดตั้งแต่บ่าย 2 บ่าย 3 เมื่อวานมาอย่างแฮงเด้อว่าซั่น เงียบกริบเลย ลมพัดหนีหมดครับผม บรรยากาศตอนแลงๆ ครับ ผมเอางัวเข้าคอกเรียบร้อยแล้วครับ ก็ไว้ใจบ่ได้ ห่ามันตกเนาะ มันก็ลมโพด เอาเข้าคอกตะเว็นเลยมื้อนี้ <laughs> น้ำงัวนะครับ นี่ครับ หน้าแล้งเบิ่งตะไคร้ โอ้ย สิตายมันละนะครับ ตะไคร้ บักหุ่ง เอ้ย บ่ได้พ้อกันโดนนะครับผม คิดฮอดคิดถึงสุขุสุคนคือเก่าแหละครับ จักหน่อยสิได้ยามลงนาแล้ว เดือนหน้าก็เริ่มละ เดือนสองเดือนนึง เกี่ยวหญ้าไม่กิน สมาชิกเหลืออยู่สี่โตนะครับ ขายออกไปแล้วสองโตนะครับ เบิ่งไก่เพิ่น เป็นอะไร ไก่เขานี่มันว่าระวังหมา หมากัด หมากัดไก่ต้องมาเฝ้าคู่มื้อนะครับ มึงนี่ เอ้ย หยุด มันกินกล้องได้เลยนี่ หมากัดไก่เพิ่นว่าซั่น โอ้ ทางพุ้นสวนบักถั่ว เดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่งสวนบักถั่ว เว้นนี่เพิ่นตึกแหได้ครับนี่ แต่บ่ค่อยมีปลาดอก ปลาน้อยปีนี้ ฝนว่าปีที่แล้วฝนมันดี วันนี้ อันนั้น น้ำมันรวดหนองสาแล้วปลาออกหมดครับผม มันก็เลยบ่ค่อยมีปลานะครับ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งสวน สวนบักพริกกับสวนอันบักถั่วนะครับ ปลูกเอง โอ้ เพิ่นตัดอันอ้อยออกหมดแล้ว แปลนดีขนาดครับผมนะ อันนี้หญ้าหวานเด้นี่ ผมเพิ่งใส่น้ำไป ให้เบิ่งหญ้าก่อนก็แล้วกัน ใส่น้ำเข้าไป ใส่น้ำถ้าฝนเลยเข้าไป <laughs> ฟ้าฮ้องเปิดน้ำ อันน้ำบาดาลใส่เลยว่าซั่น ป่าอ้อยเพิ่นกำลังสิงามขึ้นมาอีกแล้ว เดี๋ยวครับ ป่าพริก ป่าพริกก็มีแต่หญ้าดอก ถ้าผมเก็บไปแล้วล่ะ ส่วนหนึ่ง แต่ว่าหมากดกๆ เลยพุ่นน่ะ มีแต่หญ้า นี่ผมก็เพิ่งเปิดน้ำใส่นะครับนี่ ว่าน่ะ มีดาเลี้ยงพร้อมเด้ มันสวนบักถั่ว โอ้ ผมบ่อยากลงไปแม่มันนั่น มึงดู มันเละไปพุ่นน่ะ ผมเปิดน้ำใส่เมื่อกี้นี่นะครับ กินหลายสุดเลยครับนี่ บักถั่วนี่ เก็บ ไม่ บ่แม่นสามสี่เที่ยแล้วบ่เก็บไปกิน นี่มันสิเป็นดอกขึ้นมาอีกละนะครับ นี่ เป็นดอกแตกยอดออกมาเบิ่งผม โอ้ย มด มด ถั่วปลอดสารนะครับ นี่ แล้วเทียน ปงยอดปงหยังขึ้นมาอีก กินได้อีกนะครับนี่ ผมว่าฝนสิตกมาอย่างแฮง เงียบกริบเลยครับ ท่อน้ำมันเปิดใส่หญ้านะครับผม ตัดหญ้าออกแล้วก็ หญ้าให้งัวแล้วครับ ตัดหญ้าออกแล้วก็ใส่ฝุ่นเข้าไป ใส่ปุ๋ยเข้าไป แต่ว่าใส่บ่ทันแล้วดอก เปิดใส่บ่ทันแล้วดอก รอฟังฝน โอ้ รอฟังฝนก่อน รอเบิ่งฝนซะก่อนนะครับ กะว่าฝนสิตกเนาะ อันนี้บ่ตายแล้ววะนี่ นี่ เวิ้งตัดออกก่อน ซุมนั้นตัดประมาณ 3 มื้อ 4 มื้อครับ ปงขึ้นมาอีกละนะครับ ท่อก็บ่เก็บก็วางไว้นี่ละนะครับ ท่อ เผื่อมันบ่ตกก็สิแนวเปิดใส่อีกคือเก่านะครับ ซุมนี้อันว่างๆ ก็สิว่าสิวางแผนไถปลูกหญ้าคือกันล่ะครับ มื้อนี้ถือว่าบ่ฮ้อนเด้ครับนี่ ยังบ่แลงนะ แต่ว่ายังบ่เว็นนี่ โอ้ย ฮ้อนตับแตกครับผม ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ฮ้อนแบบบ่มีหม่องอยู่ อาบน้ำสองเทื่อสามเทื่อนะครับ ยามมื้อคืนก็ว่าสินอนได้ 4-5 ทุ่มอาบน้ำค่อยนอนครับ จั่งใดมาฮ้อนกะดอกกะเดี้ย บัดยามหนาวก็หนาวคักพี่น้อง บ้านเฮาก็ได้ นี่เพิ่นหัวก็อันไถนา ไถใหม่ ปั่นคันแท เตรียมลงนาแล้วครับผม แป๊บเดียว โอ้ ลมเย็นดีมากครับ เบิ่งทุ่งยางปลิวแว่งๆ ก่อนนะ ลมนะฮะ ซื้อ มึงดู ซื้อโซ่มาไว้จะใส่หมาครับพี่น้อง ใส่บ่ได้ อันนี้ล็อกบ่อยู่ครับ มันเป็นหมา หมาบ้านมันแฮงหลาย ล็อกบ่อยู่ตัวนี้นะ ซื้อโซ่มาใส่คอบ่ได้บัดทีนี้ ตัวน้อยโพดบัดทีนี้ โอ้ย ว่าอันกัดไก่เพิ่นน่ะ บ่แม่นบักดำนี่เด้อครับนี่ มันมีอีกตัวหนึ่ง มันมีหมาสองตัว หมาเจ้าของนี่แหละ หมาเจ้าของเลี้ยงเองนี่แหละครับ บ่แม่นหมาผู้อื่นดอก มันมีอีกตัวหนึ่ง เที่ยวมากินไก่เพิ่นนี่ แต่ว่าตัวนี้บ่แม่นนะ ตัวนี้อยู่ในบ้านนำ ฮะ มันเอาไปกินอีกแล้ววะ ห่วย เริ่มจมแล้วครับ ไก่เพิ่นเสีย เอา เสียจักตัวเดี๋ยวนี้มันบ่ครบจ้ะ เสียตัวหนึงเพิ่นนับไก่ นับไก่เพิ่นซุมื้อเด้ครับผม บ่เป็นหมาตัวนี้เด้อครับหมาตัวนี้มันอยู่ในบ้าน ในบ้านก็ออกมาทุ่งนานี่ แล่นไปแล่นมาอยู่นี่แหละครับ ตัวนั้นเป็นตัวแม่ ครับไก่เพิ่นอีกแล้ว <laughs> ขนาดนอนเฝ้าได้พี่น้องนอนเฝ้า
ตัวนึงมันบ่คนมาอยู่เตียงนี่ว่ะ
เออ สภาพมันเปียกมาเด้มันแล่นมา มีแต่บักอันนี้อยู่ บักอันนี้อยู่บัดที่มันมากลนบ่ <laughs> เออพี่น้องเผลอแป๊บเดียวนะครับนี่ อัน ตอนล่มๆบ้านผมพากันไปอยู่เถียงนะ อยู่กันไป ตอนมันล่มมันสวนที่ฝนนี่ตกไปเลยไปรีอยู่เถียง ทางนี้มันซัดไปแล้ว <laughs> เออ คือสิเร็วแท้เนาะ
โอ้ย แต่เจอน้ำกบงูยังก็ซับไปเลยเด้แม่นอยู่สมาธิมาเนี่ยมัน
ปาด
หน้าผมเนี่ยบ่อยู่นี่บ่กินนี่
ปาดทั่ววันสิบ่เร็ว
กินน้ำปลาบ่เนี่ยน้ำน้ำ
เร็วครับ อัน ตอนฝนมารอบแรกพี่น้องเบิ่ง สังกะสีอันห้อง หลังคาห้องน้ำบ่ยังครับ สังกะสีอันเถียงนานี่ก็คือ ออกไปหมดเลยครับทั้งไม้ทั้งอันเอียงมาเฮ็ดใหม่ได้อครับนี่ มาเฮ็ดมามุงใหม่ซื้อสังกะสีมาใหม่พูนมันไปตกอยู่พุ่นครับพุ่นซื้อกกม่วงพุ่น ที่ได้พี่น้องว่ามันข้ามหัวไปเลยข้ามหัวน้ำบักจับตัวนี้เพิ่นรอบใหม่ ข้ามไปยกโค้งไปเลยครับ นี่สังกะสีเก่ามันนะ บ่ไปแต่สังกะสีนะครับมันไปหมดใหม่นี่เนาะ ไอ้ ไม้พวกนี้ไปหมดเลยนี่ยก ขึ้นยกไปไหมเห็นมั้ย นี่ต่อเอามาต่อเอานะครับมันหักมันแตก นะครับนี่เบิ่งห้องน้ำ ยังบ่ได้มุงอยู่ไปหมดเลยยกห้องน้ำไปหมดนะครับผมบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแต่ทีแรก นะฮะ นี่ก็ผักยามมื้อเช้าให้หดอันนี้ พี่น้องว่าผักหยัง ที่แรกมันเป็นผักอีตูได้ครับ ตอนนี้มันกลายพันธุ์ เป็นอันโหระพาเสียไหมแต่ว่ามึงเนาะ มันเป็นดอกผักอีตูเด้นี่ ผักอีตูลาวไหม ว่าดมเบิ่งนี่เป็นอันโหระพาเสยบ่นี่ไหม ป๊าบตัว เนี่ย นี่ก็มีต้นบักพริกโอ้ เนี่ยยังแดงเลย หดมือเว้นมือครับหดน้ำมันน้ำมันอยู่ไกลนะครับหดดูบ่ได้ นะครับ ตายหมดแล้วล่ะ <laughs> แล้วมื้อเช้าก็สิออกมาหดนะครับ นี่มันมื้อนี้มันส่งสิค่ำแล้ว นะฮะ นี่ฝั่งหนึ่งอยู่พี้ จะได้เก็บบักพริกเข้าบ้านอยู่ ฝั่งหนึ่งอยู่ทางพี้ แนวบ่เห็นเนาะ ต้นบักฮุ่งก็ได้เนาะ ค้ำไว้ที่ว่าหลังคาเปิดไปพร้อมกัน ต้นบักฮุ่งก็ล้มพอดีนะฮะ นี่มัน ผมสิคั่นเข้าไป เอาให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งข้างนอกนี่แหละ รังแดงๆ เลยพุ้นนะ นะครับ อืด อืด เอา คลิปนี้เบิ่งกันยาวๆ เลยครับ แบบบ่ต้องตัดเลยว่าซั่นไป <laughs> เบิ่งกันยาวๆ ไปเลยนะฮะ บรรยากาศลมๆ สงกรานต์ที่ผ่านมาก็บ่ได้ถ่ายดอกพี่น้อง มันจั่งใดล่ะ ก็คือว่ามันมีปัญหาหลายอย่าง ผมก็ยังใจบ่ดีปานใดนะครับ ก็เลยยังบ่ทันได้ถ่าย ยังบ่ทันได้นี่นะครับ เดี๋ยวเอาไปกินแหน่บักถั่วกับบักพริกกัน พริกสดๆ นะนะครับพี่น้อง พริกอันบักถั่วผมเก็บมาว่าหั่นนะ จากกันนั่นแหละ เวลาเบิ่งบักพริกพุ่นนะ มันก็ไปหน่อยแท้ พริกเด้ นี่มันจะหน่อยตรงๆ ครับผม นี่ พริกสดๆ เลยนะฮะ บ่ต้องซื้อนะฮะ เก็บมาจากพุ่นแล้วนะ ป่าพุ่นละนะครับ อันนี้ก็กินบ่หมดแล้วก็ปันพี่ปันน้องกันไปแล้วครับ โอ้ย บรรยากาศตอนนั้น เอ้า คลิปนี้ก็จะไว้ส่ำนี้นะครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้นัดนำกันแล้วกันนะครับผม เขียนจดหมายน้อยไว้ใต้คลิปนะครับ ผมก็กลับไปเยี่ยมกลับไปยามมาสู่ผู้สู่คนคือเก่าแล้วครับผม เอ้า คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ